ท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ภัยสงคราม และการก่อการร้ายในสังคมยุคปัจจุบัน การเจรจาเพื่อสร้างสันติภาพโดยผู้นำระดับโลกได้เกิดขึ้นหลายครั้ง แต่สันติภาพโลกที่แท้จริงก็ยังไม่บังเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าความหวังแห่งการสร้างสันติภาพโลกที่แท้จริงจะดูเลือนราง และอาจจางหายไปในไม่ช้า แล้วใครเล่าที่จะนำพาชาวโลกให้ข้ามพ้นยุคแห่งความทุกข์ทรมาน เข้าสู่ยุคแห่งความสว่างไสวด้วยสันติสุขภายใน The Middle Way Meditation Coach หรือ เอ็ม เอ็ม ซี ผู้นำแห่งความสว่างที่จะนำสันติสุขภายในอันเกิดจากสมาธิ แผ่ขยายให้กว้างไกลไปสู่สันติภาพโลกคือคำตอบ โครงการฝึกอบรมผู้ช่วยสอนสมาธิเบื้องต้น ขอเชิญชวนชาวท้องถิ่นผู้มีใจรักในการสร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายใน มาฝึกสมาธิกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อเป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ในการแนะนำสมาธิเบื้องต้น ไปสู่ สองร้อยแปด ประเทศทั่วโลก ติดต่อโครงการ เอ็ม เอ็ม ซี ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม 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 ศูนย์ แปด สอง ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะมิดเดิลเวย์เมดิเทชั่น ดอท โอ อาร์ จี เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คุณคือบุคคลสำคัญที่จะพลิกโลกใบนี้ให้สำเร็จ ด้วยการนำสันติสุขภายในไปมอบให้กับคนทุกคนทั่วทุกมุมโลก
อืม เชิญเดินตอน สานฝันเพื่อสันติภาพโลกโดย เอ็ม เอ็ม ซี กราบนมัสการพระเดชหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ดิฉันมีย่าราเบ้า เป็นสุภาพสตรีชาวเบลเยี่ยม ที่เกิดและเติบโตในครอบครัวคาทอลิก ฉันมีความสนใจในเรื่องที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ และก็ไปประกอบกิจกรรมทางศาสนาที่โบสถ์เป็นประจำ แต่ก็ยังรู้สึกเสมอว่า อะไรบางอย่างในชีวิตขาดหายไป ฉันทำงานด้านการพยาบาล และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ภายหลังได้มาทำงานในห้องสมุด ทำหน้าที่สนับสนุนให้คนรักการอ่านและทำกิจกรรมด้านปรัชญาให้กับเด็กและเยาวชน ฉันพบใบโบชัวของวัดพระธรรมกายเบลเยียม ที่ห้องสมุดของฉัน เอ๊ะแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่เบลเยียมนะ ชื่อก็เยี่ยมอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เบลเยียมนะ นี่คือก้าวแรกที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้วิธีการนั่งสมาธิ เรียนรู้หลักธรรมในพุทธศาสนา และเริ่มปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมไทย เดิมทีฉันก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนศาสนา ฉันมาฝึกสมาธิเพื่อพัฒนาจิตใจของฉันเท่านั้น อันนั้นก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะจ๊ะ ว่าเราแค่สอนให้เข้าถึงสมาธิ แต่พอนั่งสมาธิมากขึ้น ฉันกลับค่อยๆได้พบกับคำตอบหลายอย่าง ที่เคยสงสัย ฉันชอบนั่งสมาธิมาก เวลาที่ฉันหลับตา นำใจให้ดำเนินเข้าสู่ความสุขสงบ ฉันจะเห็นตัวเองในศูนย์กลางกาย โอ้ นี่ ตัวฉันที่อยู่ภายในสวยมาก สวยกว่าตัวจริง อืม ไม่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นเลย นี่ ฉันตกหลุมรักตัวเองแล้ว
ผู้มีหัวใจที่งดงาม ได้กล่าวไว้ว่า เอาความรักออกมาแบ่งปันให้กันเถิดนา แล้วเราจะมีความสุข มีแต่ความพึงพอใจ ไม่มีอะไรเทียบได้ เป็นความดีง่ายๆที่ใครก็ทำได้ แต่ต้องทำ ให้ทุกวิธี แล้วเราจะมีความสุข ตล ดไป ความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย หยุดใจที่ศูนย์กลางกาย จนดวงตะวัน จนดวงตะวันสว่างภายใน ความสุขไม่มีได้ปานจะเกิดขึ้นมา แล้วเราจะตกหลุมรักตัวเอง เป็นหลุมรักภายใน เป็นหลุมรักใสๆไม่ตกหลุมรักใคร หมดปัญหาใดๆมีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน ความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย หยุดใจที่ศูนย์กลางกาย จนดวงตะวัน สว่างภายใน ความสุขไม่มีได้ปานจะเกิดขึ้นมา แล้วเราจะต้องหลุมรักตัวเอง เป็นหลุมรักภายใน เป็นหลุมรักใสๆไม่ตกหลุมรักใคร จนดวงตะวัน สว่างภายใน ความสุขไม่มีได้ปานจะเกิดขึ้นมา แล้วเราจะตกหลุมรักตัวเอง เป็นหลุมรักภายใน เป็นหลุมรักใสๆไม่ตกหลุมรักใคร หมดปัญหาใดๆมีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน แล้วเราจะตกหลุมรักตัวเอง เป็นหลุมรักภายใน เป็นหลุมรักใสๆไม่ตกหลุมรักใคร หมดปัญหาใดๆมีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน มีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน มีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน
อืม มีย่าเห็นตัวเองแล้ว สวยกว่าตัวจริงไม่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นเลย แล้วก็มีดวงแก้วที่สว่างไสวหลายๆดวงลอยมาจากใจที่หยุดนิ่ง ถูกต้องมากดีมากเลยจ้ะ ใจของฉันนิ่งมากยิ่งนิ่งก็ยิ่งมีความสุข ใช่จ้ะ เป็นความรู้สึกที่ดีที่สุดค่ะ สมาธิทำให้ฉันปล่อยวางปัญหาลงได้ แม้มีปัญหาแต่มันก็ไม่เป็นปัญหา เพราะเรามีความสุข มีดวงปัญญาเกิด มีใจที่สงบขึ้นมีความสุขและแข็งแกร่ง สมาธิทำให้ฉันยิ้มง่ายกว่าที่ผ่านมาค่ะ ปัจจุบันฉันมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คุณพ่อคุณแม่ของฉันก็เคารพ ในหลวงปู่วัดปากน้ำ สาธุจ้ะ และที่บ้านฉันก็มีพระพุทธรูปไว้สักการะด้วย สาธุจ้ะ ฉันเชื่อว่าการนั่งสมาธิจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองวัฒนธรรม ฉันจึงเริ่มที่จะก้าวเข้ามาเป็นอาสาสมัครช่วยงานที่ศูนย์เบลเยียม อ๋อสาธุจ้ะ การได้พบกับหลวงพ่อเป็นสิ่งที่พิเศษเป็นโชคดีอย่างมหาศาล Thank you Thank you ฉันคิดว่าหลวงพ่อเป็นพระสงฆ์นี่เธอชื่นชมเนี่ย เธอชมอ่ะ เป็นผู้นำที่เข้มแข็งอะไรเงี้ย แต่ไม่ค่อยจะ เข้มแข็งแล้วมันลมมันขึ้น มีความอดทน ถ้าทนแล้วไม่อดก็พอจะทนได้ <laughs> นี่นะ มีอารมณ์ขัน เป็นครูที่ยิ่งใหญ่ Thank you Thank you ฉันชอบเวลาที่หลวงพ่อยิ้ม Smile Smile
Smile, smile, smile. Make your world so much brighter. Smile, smile, smile. Make your words so much kinder.
The worth of your smile is so much more than treasure. It's the way to health and happiness. Life will be a pleasure. When you leave the house, smile at everyone you see. Spread a little joy and love and sunshine with everyone you meet. Smile, smile, smile. Make the world so much brighter. Smile, smile, smile. Make your words so much kinder. Smile, smile, smile. Sonriso, sonriso, sonriso. Smile, smile, smile. Sonrisa, sonrisa, sourire. From the bottom of your heart, greet each day with a smile. Happiness will follow you all the days of your life. Smile, smile, smile. Make your world so much brighter. Smile, smile, smile. Make your words so much kinder. Smile, smile, smile. Sonriso, sonriso, sonriso. Smile, smile, smile. Sonrisa, sonrisa, sourire. Smile, smile, smile. Sonriso, sonrisa, sourire. Smile.
อืม ฉันจะภาวนาทุกครั้งขอให้หลวงพ่อมีความสุขทุกวินาทีค่ะ ตอนนี้ผู้คนทางซีกโลกตะวันตก กำลังค้นหาความสุข หลายคนโหยหาสันติภาพ สันติภาพที่จริงมีอยู่แล้วอยู่ในตัว แต่ไม่ได้เอามาใช้อย่างที่เคย กล่าวมาทุกๆครั้งที่ผ่านมานะจ๊ะ แหล่งแห่งสันติมีอยู่ที่ตำแหน่งเดียวคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจ้ะ ตรงนั้นเนาะ และเริ่มแสวงหาความหมายของชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าที่ผ่านมา ที่สำคัญตอนนี้ผู้คนหลากความเชื่อให้ความสนใจสมาธิ แล้วก็ฝึกสมาธิมากขึ้น ฉันคิดว่าแก่นแท้ในพระพุทธศาสนาคือสมาธิ สมาธิก็จะเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ศีลกับปัญญา มันต้องไปด้วยกันจะมันมัน มีศีลทำให้เกิดสมาธิง่าย สมาธิก็เป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการเห็นแจ้ง นี่นะจ๊ะ และสมาธิจะนำให้ทุกคนเข้าใจในคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้นด้วย ฉันเห็นคุณประโยชน์ของสมาธิฉันยังสมัครเป็น เอ็ม เอ็ม ซี ฉันจะใช้โอกาสนี้ช่วยงานหลวงพ่อ เผยแผ่สันติสุขให้ดีที่สุด โครงการนี้ต้องการทุกคน ทุกคนเป็นคนสำคัญ และมีความสามารถที่ช่วยกันเชนเดอร์เวิร์ได้ ถูกต้องจ้ะ ถึงฉันก็เชื่อมั่นว่าประสบการณ์จากความสุขภายใน สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงค่ะ จริงสิจ้ะ นี่มียาราเบา โอ้ นี่ เธอไปที่ทุ่งทานตะวันนะ เอ๊ะเธอถ่ายที่เบลเยียมหรือที่ไหนจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ ก็ โอ้นี่มีย่าไปที่ไหนเนี่ย ใช่เหรอ เธอไปทำไมเนี่ย เหรอ เออ <laughs> เราจะเปิดเพลงอะไรเธอ เพราะเธออยู่เมืองหนาวอ่ะ อาดอกไม้ขาวแห่งหิมะจ้ะ
Edelweiss, Edelweiss, เธองามราวผู้ทรงศีล ที่มีจิตใจ แสนงดงามเธอช่างดู สะอาดและสว่างไสว มีใบหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลา ดอกไม้ขาวแห่ง หิมะ เธอคื อสัญลักษณ์ของความชื่นบาน ดังผู้ที่หยุดใจได้ที่ศูนย์กลางกาย
เอเดลไวส์เธอรู้ไหมว่าการหยุดใจได้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตทุกคน ทำให้จิตใจสะอาดและสว่างไสว มีความสุขล้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมา ดอกไม้ขาวแห่งหิมะ เอเดลไวส์ขอเธอจงเป็นกำลังใจให้กับทุกคน เพื่อหยุดใจที่ศูนย์กลางกายตลอดไป
ขอเธอจงเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้หยุดใจ
อืม เอาให้ทะลุเลยนะ มีย่านะจ๊ะ ให้ทะลุเข้าไปสู่ภายในให้ได้เรื่อยๆเลย